ขณะที่ผลตรวจโควิด -19 ของเหล่าศิลปินดังบอยแบนด์วง SEVENTEEN ผลตรวจหาเชื้อเป็นลบค่ะ ทุกคนก็เลยเตรียมกลับมาทำกิจกรรมตามปกติ หลังจากต้องยกเลิกขึ้นโชว์ในงาน KBS Gayo Festival เนื่องจากผลตรวจยังมาไม่ครบทุกคน เช่นเดียวกับผลตรวจของทุกสมาชิกนะคะจาก MONSTA X แล้วก็ Girl Group วง LOONA ต่างก็ออกมาเป็นลบ หลังมีสมาชิกวงเข้าร่วมในรายการที่มีทีมงานติดโควิด -19 โดย LOONA ก็เตรียมกลับมาทำกิจกรรมต่อในวันอาทิตย์นี้ ขณะเดียวกันสถานี MBC แจ้งยกเลิกออกอากาศรายการช่วงสุดสัปดาห์นี้เพิ่มรวมเป็น 6 รายการ หลังจากที่แจ้งยกเลิกรายการ Music Call ออกมาเมื่อบ่ายวันนี้ หลังมีทีมงานของรายการหนึ่งในสถานีติดโควิด -19 ค่ะ ก็เรียกว่ากระทบกับคนบันเทิงทั่วโลกจริงๆนะคะ
ใช่
ประเทศไทยเราเนี่ยมาใกล้กรุงเทพเรื่อยๆแล้วนะ
นะบางทีก็มีข่าวติดเข้ามาเหมือนกันนะแต่ไงก็เดี๋ยวก็รอวัคซีนแล้วกันผมว่าก็น่าจะ
เสียวๆนะ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะก็สู้กันต่อไปนะฮะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
<sighs> แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ค่ะ